ประเพณีลอยกระทงนั้นนะครับคุณผู้ชมไม่มีหลักฐานระบุแน่ชัดนะครับว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะแต่เชื่อกันว่าประเพณีนี้ได้มีการสืบต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่สมัยสุโขทัยนู่นแล้วนะครับโดยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับเรียกประเพณีลอยกระทงนี้ว่าประเพณีจองเปลียงนะครับหรือการลอยกระทงพระประทีปนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีแค่หลักฐานจากศิลาจารึกหลักที่ 1 บรรทัดที่ 14 นะครับก็จะมีการกล่าวถึงงานเผาเทียนเล่นไฟว่าเป็นงานรื่นเริงที่ใหญ่ที่สุดนะครับของกรุงสุโขทัยทำให้เชื่อว่างานเผาเทียนเล่นไฟเนี่ยนะครับ จะเป็นงานลอยกระทงอย่างแน่นอนคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าการลอยกระทงแต่เดิมเนี่ยนะครับเป็นพิธีของพราหมณ์เพื่อทำการบูชาพระเจ้าทั้ง3นะครับจะมีพระอิศวรครับแล้วก็มีพระนารายณ์และพระพรหมนะครับต่อมาได้มีการนำพระพุทธศาสนานะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะจึงได้มีการชักโคมนะครับเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุและลอยโคมเพื่อบูชารอยพระบาทของพระพุทธเจ้านั่นเอง ซึ่งการลอยบูชานี้นะครับนางนพมาศได้คิดทำกระทงนะครับในรูปแบบของดอกบัวบูชารอยพระบาทแทนการลอยโคมนั่นเองนะครับเมื่อสมเด็จพระร่วงเจ้านะครับได้เสด็จทางชลมาศนะครับเห็นกระทงของนางนพมาศพระองค์ก็ทรงพอพระราชหฤทัยนะครับจึงโปรดให้ถือเป็นเยี่ยงอย่างและให้จัดประเพณีลอยกระทงนะครับขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยใช้การลอยกระทงดอกบัวแทนโคมลอยนะครับดังพระราชดำรัสที่ว่าตั้งแต่นี้สืบไปเบื้องหน้า โดยลำดับกษัตริย์ในสยามประเทศนะครับถึงการกำหนดนักขัตฤกษ์ในวันเพ็ญเดือน 12 ให้ทำโคมลอยเป็นรูปดอกบัว เพื่ออุทิศสักการะพระพุทธบาทนมัทานาทีตราบเท่ากาลประวัติศาสตร์พิธีลอยกระทงนี้นะครับจึงได้มีการเปลี่ยนรูปแบบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นเองครับ